สวัสดีครับเพื่อนๆทางช่องคนดวงเฮงกันอีกครั้งครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้แอดก็มี แนวทางดีๆมาอัปเดตมาฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนจะมีของอาจารย์ท่านไหนบ้างนั้น เราก็จะมาติดตามกันดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อจะมีแนวทางดีๆที่เพื่อนๆอาจตามหาอยู่กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆในคลิปต่อไปกันนะครับ เราก็จะมาดูแนวทางแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดดุยพลันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วแอดดุยพลันก็หลุดไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังตามต่ออยู่ก็มารับไว้ได้เลยนะครับสำหรับหนึ่งมิถุนายนให้แนวทางมาที่ สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด สองสองเจ็ด สองตัวให้มาที่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด หกหก หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะครับ ส่วนล่างให้วิ่งแปด ให้วิ่งแปดล่างตัวเดียวนะครับสำหรับแอดดุยพลันในงวดนี้ ไปต่อกันเลยนะครับกับแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะครับ ซึ่งแนวทางนี้เลขเจาะใจลุงหวังก็วางทางมาให้แล้วนะครับ คือเลขเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนเด่นสุดคือเจ็ด คู่เงินสองตัวให้มาที่ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ด ส่วนแนวทางสามตัวครับ เลขขุมทรัพย์ให้มาที่ แปดเจ็ดห้า เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาก็มาเซฟไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ไปกันต่อกับแนวทางของ เลขรวยและนะครับ ซึ่งแนวทางนี้งวดที่แล้วก็เข้านะครับ ก็มาดูแนวทางของหนึ่งมิถุนายนก่อนนะครับ หนึ่งมิถุนายนนี้แนวทางของรวยและก็ให้แนวทางมาที่เลขเด่นนะครับสี่กับเจ็ดส่วนแนวทางเลขเด่นสี่จับคู่คือ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ แล้วก็ สี่หก นะครับ แล้วก็สี่เก้า ส่วนแนวทางที่เจ็ดจับคู่แล้วคือ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้า สำหรับแนวทางงวดที่แล้วครับงวดวันที่หนึ่งเมษาก็ให้เข้าห้ากับเก้านะครับ ให้เข้าแนวทางเลขเด่นห้าแล้วก็ เข้าสองตัวห้าเก้าสลากก็ออกศูนย์เก้าห้านะครับ ไปต่อกันกับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยนะครับ อาจารย์ ที ดับเบิลยู ซี ก็วางแนวทางมาให้แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับงวดที่แล้วของอาจารย์ธวัชชัยนี้ก็หลุดไปนะครับนำมาดูงวดนี้กันก่อนนะครับงวดนี้มิถุนายน ก็วางทางชุดสามตัวมาให้แล้วที่ สาม สอง หก สาม หก เจ็ด สอง สอง สาม สอง สอง สี่ ให้วิ่งบนรูดสองนะครับ แล้วก็สองตัว สองตัวบนให้มาที่ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สี่ หก หก เจ็ด สี่ ห้า แล้วก็สี่ เจ็ด เพื่อนคนไหนที่ชอบในทางนี้ของอาจารย์ธวัชชัยอยู่ก็มาเซฟไว้ได้เลยนะครับ มาดูแนวทางนี้กันนะครับ ซึ่งแนวทางนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านชื่ออะไรครับ แต่แนวทางนี้เป็นแนวทางของงวดเก่านะครับ ที่ให้มาดูคือ แนวทางเข้านะครับห้าห้าเก้าแล้วก็ เข้าตัวตัวห้าศูนย์นะครับสลากก็ออกศูนย์เก้าห้านะครับ ก็มาห้าเก้าตัวกลับบนนะครับ ซึ่งแนวทางของงวดนี้ก็มาแล้วนะครับ งวดใหม่นี้หนึ่งเดือนหกปีหกสาม ก็วางทางมาให้ที่สามชุดเหมือนเดิมนะครับ รัฐบาลไทยบนสามชุดสองตัวนะครับ งวดนี้ให้มาที่สามห้า สามหกแล้วก็สามแปดนะครับสามห้า สามหก สามแปด ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจกันนะครับสำหรับในทางนี้งวดที่แล้วก็เข้าห้าเก้าตัวกลับนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบก็นำไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ เป็นแนวทางชุดบนนะครับของใบนี้ก็ต้องขอบคุณแนวทาง
อาจารย์ท่านนี้นะครับ ที่ไม่
นามนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ต่อกันเลยนะครับกับแนวทางของอาม่าให้ลาภนะครับ ของใบนี้ก็วางแนวทางมาให้ที่ เลขเด่นนะครับ เลขจับคู่สองตัวคือห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งครับ เลขที่เด่นสุดส่วนสองตัวที่รองคือห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางสามชุดสามตัวสาม สองชุดให้มาที่ สี่ห้าสอง แล้วก็สี่เจ็ดสอง เพื่อนๆคนไหนที่ถามหาก็มารับไว้ได้เลยนะครับ อาม่าให้ลาภ ต่อกันเลยนะครับกับแนวทางของเลขติดบนของอาจารย์ชวโรจน์นะครับ จากสถิติก็เดินดีมาตลอดนะครับ หลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นสามงวดเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็นานมาแล้วครับ ซึ่งสองสามงวดหลังสี่งวดเลยนะครับ ก็เดินดีมาทุกงวด งวดที่แล้วก็ให้สาม ศูนย์สามแปดนะครับ ก็เข้าศูนย์มาหลักร้อยนะครับ บนส่วนแนวทางในงวดที่ถึงนี้หนึ่งมิถุนายนนะครับ ให้แนวทางมาเหมือนเหมือนเดิมนะครับ คือ ศูนย์สามแปดนะครับ เหมือนเดิมเลยศูนย์สามแปดของหนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ เป็นแนวทางเลขติดบนนะครับ มาได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบหลักร้อย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในแนวทางนี้ก็เซฟไว้ได้เลยนะครับ ต่อกันเลยนะครับ กับแนวทางของ นิตยสารฟันธงนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ให้แนวทางเลขเด่นมาที่ห้าตัวเดียวนะครับ ส่วนชุดสามตัวให้มาที่สามห้าสอง สองหกเก้า สี่ห้าหนึ่ง ห้าสี่เก้า สองห้าหก สี่เก้าสอง สองห้าเก้า แล้วก็สองแปดห้านะครับ ส่วนชุดสองตัวให้มาที่ห้าสอง หกเก้า ห้าหนึ่ง เก้าสี่ ห้าหก เก้าสอง ห้าเก้า แปดห้า สามห้า แล้วก็สองหก ส่วนชุดระวังเบิ้ลหามคือสามห้าห้า ห้าห้า แปดห้าแปด แล้วก็ห้าแปดนะครับ เรามาดูแนวทางของเลขปิดท้ายกันนะครับ เลขปิดท้ายนี้ งวดที่แล้วก็ให้เข้าสองตัวบนนะครับ ให้ตัวกลับให้มาห้าเก้าฉลากก็ออกศูนย์เก้าห้านะครับ มาตัวกลับ มาดูงวดนี้กันนะครับหนึ่งมิถุนายนเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาก็มารับไว้ได้เลยครับ สามตัวให้มาสามชุดคือห้าหนึ่งหก หนึ่งหกสี่ สี่ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนชุดสองตัวคือ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สองหนึ่ง สองสอง แล้วก็สองสี่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ครับ มาดูแนวทางของนิตยสารลาภลอยกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาอยู่ก็มารับไว้ได้เลยครับ นิตยสารลาภลอยงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ให้ สองตัวมาที่ หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะครับ เลขเด่นคือ หนึ่งสี่ นะครับ ที่เด่นให้เน้นสุดคือ หนึ่งสี่ ส่วนแนวทาง สองตัว รองคือ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก เจ็ดหก เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะครับ ส่วน สาม ตัวบนให้มาที่ แปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดเจ็ด ส่วนแนวทางล่างก็ให้มาที่ หกเก้า ห้าเก้า ที่ให้เน้นสุดคือ หกเก้า นะครับ แล้วก็แนวทาง สอง ตัวรองคือ หกหก หกแปด หกสอง ห้าสอง ห้าแปด แล้วก็ ห้าหก ไปต่อกันเลยนะครับ กับแนวทางของแอดนางฟ้า ซึ่งให้แนวทางคู่โต๊ดมาทั้งบนและล่างนะครับ สำหรับแนวทางนี้เป็นแนวทางของงวดเก่านะครับ สิบหกเดือนห้า ก็ให้เข้านะครับ ห้าเก้า ก็มาตัวกลับนะครับ สลากออก ศูนย์เก้าห้า เราก็จะมาตามต่อกันในงวดนี้กันนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสาม สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับ หนึ่งเดือนหกปีหกสาม หนึ่งมิถุนายนนะครับ ให้แนวทางคู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้านะครับ วางแนวทางให้มาเลขเด่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ส่วนแนวทางที่จับคู่แล้วคือ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง แล้วก็ ห้า สอง นะครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่างวดหน้างวดที่จะมาถึงนี้หนึ่งเดือนหกปีหกสามนะครับ จะมาบนหรือมาล่างนะครับ ก็ให้เพื่อนทุกคนพิจารณากันดูนะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณแนวทางดีจากคู่ตัวบนล่างของแอดนางฟ้าอีกครั้งครับ ไปต่อกับแนวทางของดับบนของอาจารย์หนุ่มเจาะเลขดับนะครับ อาจารย์หนุ่มเจาะเลขดับดีก็เดินดีมาทุกงวดเลยครับ เดินดีมากมาทุกงวด ซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางดับบนมาตัวเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีดับบนสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ มาดูแนวทางดับบนตัวเดียวก่อนนะครับ ดับบนของอาจารย์หนุ่มนี้งวดนี้ให้มาที่เก้านะครับ ดับบนที่เก้าตัวเดียว แนวทางดับงวดที่แล้วนะครับ ก็ให้แปด สลากออกศูนย์เก้าห้านะครับ ก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแปดไม่มานะครับ สำหรับแนวทางคู่ดับบนตรงๆสามตัวของ อาจารย์หนุ่มนะครับ ก็วางทางเลขดับ สามตัวให้มาที่ สี่ ห้า หก แปด สาม หก ห้า สอง หก สี่ แปด หก ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง สี่ สาม สี่ สอง แล้วก็ ห้า แปด หก นะครับ เป็นแนวทางเลขดับสามตัวบนตรงนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่จะนำ เลขดับมาเสี่ยงดวงนะครับ ก็นำดับสามตัวเหล่านี้มาตัดดับได้เลยครับ ถ้ามีสามตัวนี้คือไม่มานะครับ ไม่มีนะครับ นอกจากอาจารย์หนุ่มจะวางเลขดับให้มาแล้วก็วาง แนวทางเลขเด่นบนล่างมาให้รวมกันนะครับ เลขเด่นบนล่างของอาจารย์หนุ่มก็วางทางเลขเด่นมาที่เจ็ดกับสี่นะครับวันนี้ หนึ่งมิถุนายนให้เลขเด่นมาที่เจ็ดกับสี่นะครับ ส่วนจะมาเด่น บนหรือล่างนั้นก็มาลุ้นกันดูอีกทีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแนวทางของอาจารย์หนุ่มนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นและก็เลขดับนะครับ เราก็จะมาดูแนวทางของเลขดับของอาจารย์ทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับ ซึ่งเลขเด่นนี้งวดนี้อาจารย์ ก็ให้เลขดับขาดมาที่สี่นะครับดับสี่งวดก่อนให้ดับสี่เหมือนกันนะครับก็ไม่มานะครับ ดับขาดล่างสลากก็ออกสี่สี่นะครับ ส่วนแนวทางนี้เป็นแนวทางของดับล่างนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอของดับของอาจารย์ท่านนี้อยู่ก็ นำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางตัดดับเพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับ เราไปดูแนวทางของ เลขออกยากของป้าสีกันนะครับซึ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางเลขดับนะครับเป็นเลขออกยากเหนือเหนือก็คือน่าจะเป็นบนนะครับเลขออกยากบน ซึ่งสถิติก็เดินดีมาทุกงวดนะครับ ก็มีหลุดเพียงแค่งวดเดียวนะครับสำหรับงวดที่แล้ว ก็ให้แปดนะครับสลากก็ออก ศูนย์เก้าห้าก็ไม่มานะครับสอง ก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ในงวดนี้นะครับหนึ่งเดือนหกปีหกสาม ก็ป้าสีก็ให้ทางมาที่สองตัวเดียวนะครับเลขดับเลขออกยากที่ไม่มาคือเลขสองนะครับ เป็นแนวทางดับบนสองนะครับ ส่วนแนวทางเลขดับ ล่างของป้าสีก็มาเหมือนกันนะครับงวดที่แล้ว ก็มาให้หนึ่งนะครับก็ให้หนึ่งสลากก็ออกสองสองก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งไม่มานะครับมาดูงวดนี้กันเลขออกยากใต้เลขออก เลขดับ ล่างนะครับคือห้านะครับในงวดนี้ป้าสีก็ให้ห้านะครับ สถิติก็เดินดีมากนะครับมีหลุดแค่สองงวดเท่านั้นนะครับ หลังจากหลุดมาก็เข้า สามสี่ งวดติดนะครับไม่มาก็หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาเลขดับดีๆก็มารับไว้ได้เลยครับดับบนดับล่างของป้าสีนะครับ นอกจากนี้ ป้าสีก็ได้วางทางเลขดับสองตัว มาทั้งบนและล่างนะครับมาให้เพื่อนๆได้เป็นทางตัดดับกันอีกนะครับซึ่งสถิติก็เดินดีเหมือนกันนะครับเดินดีมากทุกงวด งวดที่แล้วก็ไม่มานะครับ มาดูว่างวดนี้ให้แนวทางตัวเลขอะไรมาบ้างนะครับที่เป็นเลขดับ มาดูแนวทางเลขดับเหนือกันก่อนนะครับคือเลขดับบนคือ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก สอง ห้า เก้า เจ็ด ห้า แล้วก็ สี่ หก นะครับ ส่วนแนวทางดับใต้ดับล่างคือ สี่ ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า แล้วก็ หก แปด นะครับ ก็เป็นแนวทางดีๆนะครับสำหรับแนวทางเลขออกยากหรือเลขดับนะครับเหนือใต้ของป้าสีนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาเลขดับ สำหรับแนวทางดีๆในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับที่แอดได้นำมาแบ่งปันในคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ